วันนี้จะได้เข้าไปบ้านตาดอีกวันนี้ ตอนบ่ายราวๆบ่ายโมง เจ้าหน้าที่เขาจะไปบอกคืน กุฏิไฟไหม้นั่นแหละ มันเป็นธรรมเนียมเขาหรือยังไงกันน่าจะเป็นธรรมเนียมนะ พอเป็นพอเป็นเหตุ ไฟไหม้เขาก็ไป กักเอาไว้ พอเสร็จสิ้นหมดเรื่องหมดราวเขาก็มอบคืน มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเขาคงจะชี้แจงลักษณะอย่างนั้นนะนี่วันนี้ กุฏิไม้ทั้งหลังกุฏิไม้ตะเคียนทั้งหลังกุฏิเก่าหลวงปู่บุญมี ที่อาจารย์สุใจอยู่นะ ห้องก็ไม่ใช่เล็กนะ ห้องสามเมตรคูณห้าเมตร สามหรือสี่เมตรเนี่ย สี่เมตรห้องสี่เมตร คูณห้าเมตรนะมันไม่ใช่ห้องเล็กนะห้องใหญ่พอสมควรนะ ยาวขนาดนี้ไปเสานั่นแหละ หกเมตรนะ มันน่าจะสี่เมตรหกเมตรนั่นนะ ห้องใหญ่พอสมควรอยู่ ไม่สี่เมตรก็สามเมตรนี่แหละสามเมตรห้าเมตรหรือหกเมตรนี่แหละ สามเมตรคูณห้าเมตร มันไหม้ตอนหลับ ไฟมันคงจะไหม้ตอนหลับ พอท่านรู้สึกพอท่านรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยมันไหม้หมดตรงประตูออกไม่ได้ พวกไอ้ไฟอะไรเสียบสลับเสียบสลับอะไรมันอยู่ตรงประตูตรงนี้พอดี มันเกี่ยวกับไฟมันต้องเกี่ยวกับไฟแน่ๆเลยแหละไฟ แต่มันสำคัญมาแอบไหม้ตอนหลับเนี่ยที่ ข้างนอกไม่มีใครเห็นข้างในไหม้จนเต็มที่แล้วข้างนอกยังไม่ไม่มีใครรู้อ่ะ เห็นแต่ควัน อาจารย์บำรุงอยู่ใกล้ๆเห็นแต่ควัน ท่านก็ไม่แปลกใจท่านบอกว่าเคยเห็นอาจารย์สุใจจุดกระดาษบ่อยว่างั้นนะ <laughs> เอาเลยนู่นตั้งเกือบสิบนาทีนะถึงมาถึงมาดูถึงจะรู้ ไม่ได้สนใจไม่ได้ ระวังใจอะไร เจ้าที่เขาก็แปลกใจทำไมพระบรรดาทำไมไม่ไม่รู้จักกัน มันไหม้ข้างใน ไหม้ข้างใน มันเก็บมันเป็นกรรม มันเป็นกรรมอย่างหนึ่งของท่าน พอท่าน พอท่านลุกออกมาท่านคงจะต้องต่อสู้ไฟแล้วตอนนี้ จะออกก็ออกไม่ได้นะไฟกระหน่ำแล้ว ท่านไม่ขวนขวายที่จะออกหรือยังไงไม่รู้นะ ไปที่แรกเขาไปเห็นท่านนั่งภาวนาอยู่นะ ไฟติดอยู่นั่นแหละ ก็ถามจารย์อยู่ไหนจารย์อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ้าว ท่านน่าจะดิ้นออกได้นะ แต่พอ ต่อมาอีกได้ขึ้นไปนู้นไปเนี่ยไปอะไรต่ออะไรท่านเหยียดแล้วท่านนอนเหยียดแล้วท่านนี่แสดงว่า มันตีมาแล้วไฟมันตีมาแล้ว เพื่อลุกมาวิ่งมา <laughs> อะไร มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องอยู่ในกรงอ่ะ อ่า และสุขภาพท่านก็ไม่ค่อยจะดีด้วย สุขภาพย่ำแย่ด้วย มันคงจะตีพึบพึบสองพึบนี่ก็หมดแรงแล้วล้มแล้วไปไหนแล้วสำลักไปสองสามเทื่อนี่ก็หมดแล้ว เขางัดหน้าต่างไปงัดหน้าต่างงัดลูกกรงไปเนี่ย เขาต้องเอาผ้าชุบน้ำนะคลุมตัวคลุมตัว ไปดึงท่านออกมา แล้วก็มาลงทางหน้าต่าง ไปถึงไหนก็ไม่รู้นะ เสียแล้วท่านเสียแล้ว สิ้นใจแล้วตอนนำออกใหม่ๆแสดงว่ายังหายใจยังอะไรอยู่ แถวนี้แถวนี้มันลวกหมดเนี่ยแถวนี้ แถวนี้มันย่อนหมดเนี่ย <laughs> เห็นแต่ฟันเจียงเปิงอยู่เนี่ย <laughs> มันลวกหมดแถวนี้แถวนี้ลวกหมดเนี่ยเนี่ยลวกหมด แต่ข้างในข้างล่างเนี่ยเราไม่ได้ดูเพราะ ตอนนั้นเขายังไม่พิสูจน์เขาไม่ให้เปิดดูไม่ให้แตะต้อง เราเห็นตอนหมอเขา ไปเปิดแล้วก็เอาสำลีอุดนี้เอาสำลีอุดนี้ เพื่อนอ้าปากเอง เอาสำลีอุดเนี้ยเอาสำลีอุดนี้เอาสำลีอุดนี้ พอไอ้แมงวันมันเร็วแท้ แมงวันมันเร็วมากชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไปเท่านั้นแหละเกี่ยวกับศพเนี่ยแมงวันเข้าแล้ว แมงวันเนี่ยถ้าไม่ระวังนะแมงวันเข้านะ แมงวัน เขาจึงมักจะอุดนี้อุดนี้ อุดนี้ แมงวัน แมงวัน บางชนิดนี่มันออกเป็นตัวเลยนะปัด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 ทำงานเลยยุบยับยุบยับยุบยับ <laughs> งานของมัน <laughs> งานของมัน แมงวันไอ้ตัวเล็กๆนี่มันไปออกมันออกเป็นแผงเป็นแผ่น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 ไม่เวลาลงไปไม่เท่าไหร่แหละ ฟักแล้วฟักตัวแล้ว เจาะเป็นคุ้ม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  ธรรมชาติ ศึกษาธรรมะ ศึกษาให้ละเอียดลึกเข้าไปแท้ๆเนี่ยธรรมชาติทั้งหมด หนอนก็ธรรมชาติของหนอน ความจริงความมีความเป็นของมัน <laughs> กลิ่นก็ธรรมชาติของกลิ่น ความมีความเป็นของมันดูเป็นเรื่องจริงไปหมด ดูจนหมด ความชอบความไม่ชอบความรักความชังคือมันเลยนั้นไปหมดแล้ว มันเลยไปถึงความจริงของมัน แต่พวกเรานี่เรายังติดอยู่ข้างนอกนี่แหละ พวกเรายังติดอยู่ข้างนอกผิวเผินนี่แหละ แต่ดูธรรมะดูละเอียดลึกๆดูไปจน เห็นว่าเป็นธรรมดาธรรมดา อืมเอวังธัมโมเอวังภาวี มีอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดา คงเป็นอย่างนี้ แม้แต่เราไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ เห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปหมด มันเปื่อยมันยุ่ยหนอนเจาะยัวเยียยัวเยียน้ำเหลืองน้ำเขียวไหลเยิ้มน้ำเหลืองน้ำเขียวมันก็ธรรมชาติอย่างหนึ่งของมันยังจิตไปให้ถึง กลิ่นก็ธรรมชาติอย่างหนึ่งของมัน <laughs> ไอ้ตัวเละๆถ้าเราเอาใจแบบที่เราไม่เคยดูไม่เคยพิจารณาโอ้มันทั้งน่าเกลียดมันทั้งน่ากลัว แต่ที่จริงการดูอสุภะให้ถึงใจเนี่ยต้องดูให้มันเห็นเป็นเรื่องน่าเกลียดด้วยน่ากลัวด้วย มันถึงจะถึงใจ <laughs> มันถึงใจแล้วมันฝังใจมันฝังจิตฝังใจ อันนี้ท่านให้เจริญอสุภสัญญาให้ท่านให้เจริญ เพื่อมาตัดความกำหนัดรักใคร่ความยินดี แท้ที่จริงเรามองไม่เห็นความจริง ตาเรามองไปเห็นเงี้ยเรามองไม่เห็นความจริงไม่ถึงความจริงมันไปติดแค่ความรักความ ชังนี่แหละ ความชอบใจไม่ชอบใจ เพราะจิตมันสั่งสมมาอย่างนี้เป็นประจำ มันสั่งสมมาเป็นอาจิน เราดูไปยังไม่ถึงที่ท่านให้เจริญอสุภสัญญาเนี่ยก็เพราะว่า ต้องการจะดูให้เห็นความจริงของมัน แต่ใจมันยังไม่ถึงความจริงเนี่ยมันไปติดซะก่อน มันไปติดซะก่อนเพราะฉะนั้นท่านจึงให้เจริญอสุภสัญญา อสุภสัญญาไม่ต่างอะไรกับ เมื่อเราเป็นโล่ปกป้อง ปกป้อง อาวุธศัตรูเนี่ย หมายความว่า ให้ใจมันเบื่อมันหน่าย แทนที่จะ มันจะติดมันจะกำหนัดมันจะยินดี ไปไปเจอด่านแรกติดกำหนัดยินดีไม่เห็นความจริง สิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นสิ่งหลอกความรักความชังเป็นสิ่งหลอกเป็นสิ่งพากำหนัดเป็นสิ่งพายินดี แต่พวกเราก็ติดอยู่ตรงนี้เนี่ยประตูแรกด่านแรก ที่เรา ที่เรา ค้างแล้วก็หมกอยู่ในโลก <laughs> นี่แหละ นี่แหละคือกองดินกองหินกองทรายที่มันหมกเราอยู่ในโลก โลกนี้เราหมกอยู่ พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าพวกคนเขลาพวกคนเขลา คนเขลาเพราะไม่มีสติปัญญาดูให้เห็นข้อเท็จจริงของมันคืออะไรเป็นอะไร อู้ละเอียด ดูที่ท่านดูละเอียดไปหมดเป็นธรรมชาติไปหมด ธรรมชาติเหมือนกันหมด เราถ้าเราเคยพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งให้ให้เห็นเป็นธรรมชาติเราจะรู้อย่างอื่นมันจะมันเหมือนกันไปหมด เหมือนกันไปหมด ศพไฟไหม้ แป๊บเดียวต้องก็ไปแล้ว เก็บไว้สองคืน มรณภาพตอนบ่ายวันที่ยี่สิบสอง คืนวันที่ยี่สิบสอง ตอนค่ำมา เอาไปศรีนครินทร์ กลับมาห้าทุ่มไม่ได้ทำอะไรแล้ววันนั้นไม่ได้ทำอะไร กลับมาก็ไปตั้งที่ศาลาข้างนอก กลับมาไม่รู้หมู่เข้ามาติกาเผาไม่ได้ถาม เช้าวันรุ่งขึ้นบิณฑบาตฉัน ตอนบ่ายมาพวงหรีด พวงมาลา ของจุฬาภรณ์ บ่ายสาม บ่ายโมงบ่ายโมงแล้วบ่ายสาม มา อาทิตยาภรณ์ จุฑาภรณ์อาทิตยาภรณ์หนึ่งจุฑาภรณ์หนึ่ง เป็นลูกเป็นโอรสใครไม่รู้ ลูกใคร กับของ จุฬาภรณ์ พวงมาลา สำหรับวันเผานั้นพระราชินีประธานผ้าไตรห้าไตร พระราชินีในหลวงรัชกาลที่เก้านะ พระราชินีสิริกิติ์เนี่ยประธานผ้าไตรมา พระพันปีหลวงเขาเรียกพระพันปีหลวง มีพระสมณศักดิ์ ระดับชั้นเทพ ชั้นราช พระครู ไปชัก สมพระเกียรติ ทำบุญเรียบง่ายสมพระเกียรติ แล้วก็พระพันปีหลวงนี่ก็มอบผู้แทนมา ชื่อนายอะไรไม่รู้ เป็นผู้แทนมา มีการบรรเลงเพลงสรรเสริญเหมือนกันนะ ผู้แทนมาเนี่ยมีการบรรเลงเพลงนะ วันนั้นมีการบรรเลง อ่า ก็ผู้แทน ผู้แทนก็เท่ากับองค์จริงเท่านี้ บรรเลงเพลงมาเอาพวงมาลาลงมาเอาเชิญนุ่นลงมาเชิญนี้ลงมา แล้วก็ตอนค่ำก็มีเทศอาจารย์สุธรรมเทศตอนค่ำวันที่ยี่สิบสาม ทำวัดสวดมนต์แล้วก็เทศ ระหว่างเทศน่ะ พอเทศไปได้สักพักหนึ่งฝนตกหนักเลย <laughs> หนักไปจนเทศเทศหยุดฝนก็หยุด <laughs> ฝนหนักไอ้พวกตั้งโรงทานเนี่ยสนุกน่ะเออ ฝนตกหนักๆพวกโรงทานเนี่ยสนุกแหละ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแหละเนาะ นะ ตอนเช้ามารุ่งเช้ามายี่สิบสี่ ก็นู่นนี่อะไรต่ออะไรสารพัด สื่อมันก็ไปออกแล้ว สื่อมันนู่นมันไปฟ้องกองปราบนู่นน่ะ ทำไมต้องรีบเผา รีบเผาเพื่อทำลายหลักฐานอย่างนั้นอย่างนั้นมันก็ว่า โอ้เดือดร้อนผู้ว่าผู้การ มาร่วมประชุมกัน กองพิสูจน์หลักฐานหมอ ร่วมประชุมกันมีอาจารย์อินอาจารย์สุธรรมมีพวกเรา วางแผน และมีอาจารย์พิเชษด้วย อาจารย์พิเชษที่เป็นคนทำ สถาปนิกของเจดีย์ อาจารย์พิเชษด้วย เราจะต้องไปแถลงการอย่างนั้นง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 ั้นเพื่อให้มันเพื่อให้เขาให้ให้ข้องใจ มันมีคำถามเท่ากับว่าเป็นคำตอบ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  เสร็จแล้ว ทำไมต้องรีบเผา เพราะว่าทุกอย่าง ข้อมูลทุกอย่างเก็บไว้หมดเรียบร้อยแล้ว สาเหตุก็คือหนึ่ง ช่วงระหว่างวิกฤตโควิดด้วย สองธรรมเนียมปฏิบัติของพระกรรมฐานเราด้วย สาม ศพของท่านไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เพราะเก็บทุกอย่างไว้พิสูจน์หมดแล้ว เช่นอย่างเลือดเอ่ยอะไรต่ออะไรเอ่ยเนี่ย เก็บไว้หมดแล้ว แล้วก็ไปผ่าตัดไปอะไรอะไรเขาก็เอารูปมาให้ดู ผ่าตัดตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ข้อมูลมีพร้อมหมดแล้วแต่ยังไม่ได้แถลง ให้รู้จักเท่านั้นเอง ก็เลยไม่มีอะไร ก็เลยเผา เผาได้ไม่งั้นเนี่ย <laughs> โดนกักอีก โดนกักไว้อีก เดี๋ยวนี้มันอันนี้มันง่ายๆมันทำง่ายๆคนดี มันก็ใช้ได้ดีคนชั่วมันก็ใช้ไปในแง่ที่ชั่วๆนี่มาก ไปยุยงส่งเสริมเรื่องสนุกเลยล่ะมันสนุกเล่นในนี่สนุก สลับแสดงลวดลายได้แสดงบทบาทได้สารพันตัวคนเลวคนชั่ว มันก็ทำให้สังคมเดือดร้อนวุ่นวายละ ไม่รู้ข้อเท็จจริง เรื่องที่มันไปลงทั้งหมดเนี่ย <laughs> มันไม่ทราบข้อเท็จจริง เรื่องเหล่านี้เราให้ระวังที่สุด ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรา เราพลอยได้รับความชั่วจากสิ่งที่เราพลอยหลงกับ ความเข้าใจผิดของเรานี่ เกือบรอเกือบเกินครึ่งหนึ่ง ทั้งวี่ทั้งวัน กรรมแต่ละกรรมแต่ละวันแต่ละวันเกือบทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะ บางอย่างเราไม่รู้เราไม่เข้าใจเราไปคาดคาดแล้วคาดคาดเดาๆแล้วก็ถือเอาแล้วคาดคาดเดาๆแล้วก็ถือเอาแล้ว ข้อเท็จจริงเป็นอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้จัก กรรมเหมือนกันนะ กรรมเหมือนกันเพราะอะไรเพราะเราไม่ใช่ดูเฉยๆเนี่ยคาดคาดเดาๆแล้วก็ไปพูดพูดนี่พูดนี่พูดนั่นเนี่ยกรรม มันเข้าลักษณะว่าแกว่งเท้าเข้าหาเสี้ยน อยู่สบายสบายแกว่ง <laughs> เสี้ยนปักเล่นเฉยๆเลือดสาดเฉยๆสร้างกรรม มนุษย์เรานี่เดือดร้อนเพราะกรรมของตัวเอง เราไม่สำรวมระมัดระวังเรื่องกรรมเนี่ย กรรมหนักหนาสาหัส กรรมมากกรรมหนักกรรมเบาทับถมเราอยู่เรื่อยว่าจะแก้ว่าจะแก้เอ้ากลายเป็นยิ่งไปมัดเสริมเข้าไปอีกว่าจะเอาออกเอาออกให้มันเบากลายเป็นไปทับถมยิ่งหนักอึ้งเข้าไปอีก เรื่องของกรรม เราอยู่ในท่าทีที่เราสำรวมระมัดระวังภาวนาจึงเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะทำให้เรารู้จักในขณะปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้ตัณหามันเอาจิตของเราไปใช้ อันนี้ดีที่สุดสำคัญที่สุด ไม่งั้นวันทั้งวันมันไม่มีอะไรมันอิสระมันนั่งคิดนั่งนึกนั่งปรุงนั่งสร้างกรรม ไม่สูญหายไปไหนนะตกผลึกเป็นวิบากกรรมไม่เคยสูญหาย นึกคิดมโนกรรมน่ะนึกคิดนั่งปรุงไปนั่น มันตกผลึกเป็นวิบากกรรม คิดหนักๆคิดมากๆสั่งสมมากๆสั่งสมมากๆมันทะลักออกมาที่กายแล้ว เอากายไปสนองแล้ว เอาวาจาไปสนองแล้ว มันมาจากความนึกคิดอย่างนั้นนะ ไม่ใช่คิดแป๊บแล้วก็ทำคิดแป๊บแล้วก็ทำคิดกรรมบางอย่างมันสั่งสมจนคงที่ จนอยู่ตัว จนล้นเหลือมทะลักออกมานะไปปล่อยจิตคิดล่องลอยเรื่อยไปอย่างอิสระเสรีนะเป็นกรรมเป็นเป็นกรรมเป็นโทษแต่ถ้าคิดเรื่องธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของธรรม คิดเรื่องศีลเรื่องธรรม ไม่มีอะไรก็ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธธัมโมธัมโมสังโฆสังโฆพิจารณาเห็นทุกข์เห็นโทษพิจารณาเห็นตรงกันข้าม กับความโลภความโกรธ กับราคะตัณหาพิจารณาตรงข้ามเลย เราอยู่ในท่าทีที่เราต่อสู้อยู่อย่างนี้ ถือว่าเป็นการต่อกรกันกับตัณหาทุกระยะทุกเวลา ตัณหาก็คือกระแสความเลวของใจของเราเอง มันไม่ใช่อะไรอะ ที่เราสั่งสมมาเนี่ย มันมีพลังอะดูที่เราดูไป อ๋อของเราเองเราสั่งสมมาเองของเราเองเราสั่งสมมาเองไม่มีใครทำให้เรานะ ไม่มีใครทำให้ ความโลภความโกรธเนี่ยฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดสั่งสมมาเอง ใครชอบนิสัยแสดงนิสัยแบบนั้นอ่ะมันก็ตกผลึกเป็นวิบากกรรม เราพิจารณาเรื่องกรรมมันจะกระจายไปทั้งหมดเราจะเห็นโทษของกรรม จะได้สำรวมระมัดระวัง เรื่องกรรมเนี่ย เราอยู่ด้วยกรรมเรามาเรามาด้วยกรรมเราอยู่ด้วยกรรมและเราก็จะไปด้วยกรรมเราได้สุขเพราะกรรมเราได้ทุกข์เพราะกรรม ได้รับความสะดวกสบายได้รับความฝืดเคืองในหัวใจของเราก็เพราะกรรม กรรมก็คือกิริยาของกายของวาจาของใจ แต่มันมาจากใจ ปกติใจมันออกรู้มันจะอยู่เท่าเดิมมันอยู่นิ่งคงที่ไม่ได้ใจมันออกรู้ กิริยาที่มันออกรู้ทุกครั้งนั่นน่ะเป็นการกระทำกรรมของมัน ไม่ใช่ไม่สูญหายไปไหนตกค้างเหลืออยู่ ตกค้างเหลืออยู่ นึกคิดอะไรมากๆนึกคิดสักหน่อยเดี๋ยวไปสนองแล้วนึกคิดอะไรมากๆนึกคิดมากๆเดี๋ยวไปสนองแล้ว ให้เราระวังให้ดีเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราไม่ระวังอ่ะนั่งสร้างเวรสร้างกรรม นั่งภาวนาพุทโธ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 นี่อันนี้เป็นบุญ ตัดกระแสของตัณหา ตัดกระแสความเลวทรามในหัวใจของเราไม่ให้มันโผล่ขึ้นมา มันโผล่ขึ้นมามากๆมันก็เพิ่ม เพิ่มเพิ่มผลเพิ่มพูนเพิ่มพูนทวีคูณเพิ่มพูนทวีคูณ เราภาวนาเรื่องเรื่องธรรมมากๆวันทั้งวันถ้าเราอยู่แต่ก็ธรรมทั้งหมด ตัณหามันไม่มีไม่มีโอกาสที่จะมาแทรกในหัวใจของเรา ผลรายได้เป็นเรื่องของธรรมทั้งหมด วันนี้ก็เท่านี้วันนี้ก็เท่านี้วันนี้เท่านี้ สักหน่อยหนึ่งผลรายได้ทั้งหมดเป็นเรื่องของธรรมทั้งหมด กิเลสไม่มีโอกาสที่จะแสดงตัวตัวได้นี่ พระอริยเจ้าเนี่ยท่านตั้งใจปฏิบัติท่านตั้งใจทำ มรรคทำข้อปฏิบัติเพื่อชนะตัณหาเนี่ยท่านทำจน จนตัณหามันแทรกเข้ามาไม่ได้พอถึงขีดถึงขั้น มันก็จะไม่กำเริบ มันจะก็มันก็จะเข้าใจ เป็นระดับกิเลสชั้นต้นชั้นกลางชั้นละเอียดมันจะเข้าใจแล้วก็มันก็ปล่อยได้หมด คือความดีต้องมากกว่า สมมติเราจะดับไฟเนี่ย ถ้าน้ำเราน้อย ไฟกองบักใหญ่น้ำขันเดียวเนี่ย มันไม่ดับหรอกมันไม่ดับ สมมติสมมติไฟกองขนาดนี้ไฟกองขนาดนี้ น้ำก็ต้องสองสามเท่าบึ๊บลงไปมอดดับ ตัณหาความเร่าร้อนในหัวใจของเราก็เช่นเดียวกันเราพยายามเจริญธรรมะที่เป็นเปรียบเสมือนน้ำให้มากไว้หลายเท่า ในขณะจิตแต่ละจิตแต่ละจิตไม่ปล่อยให้มัน มันแทรกเข้ามาได้เลยเนี่ยสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นมันกำลังมันจะอ่อนลงมันจะมอดลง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 เอง แต่ทุกอย่างมันมาจากเราทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไปใส่นู้นใส่นู้นใส่นู้นโทษนู้นโทษนี้โทษนี้โทษโทษลมลมแรงแรงโทษไม่ได้ประโยชน์ ยิ่งโทษนู้นโทษนี้ก็ยิ่งได้โทษเพิ่ม แล้วก็ไม่รู้จะไปแก้อะไรตรงไหน อันนู้นทำอันนี้ทำว่าไปตามเรื่องเหมือนธรรมเนียม ประเพณีของลัทธิอื่นเขาว่ากัน โทษผีสางนางไม้เทวดานู่นนี้ ผิดฤกษ์ผิดยามผิดอะไรแล้วไปแก้ตรงไหนอ่ะเนี่ย ไปแก้ตรงไหน ข้อเท็จจริงมันไปจากพฤติกรรม ถ้าเราโทษพฤติกรรมเราก็มาแก้พฤติกรรมของเราก็จบ ถ้าเราไปโทษอย่างอื่นแก้อะไรแก้พระอาทิตย์นั่นโทษพระอาทิตย์โทษพระจันทร์แล้วจะไปแก้มันดิ โทษฟ้าแดดดินลมจะไปแก้มันได้เหรอแก้ไม่ได้ โทษผีสางนางไม้มองเห็นมันหรือเปล่า แก้มันไม่ได้ บนบานเราไปบนไปบานอืออหอหมกก็ว่าเอาเองอ่ะ นี่เราดูเหตุผลเหล่านี้ มันไปจากเราทั้งทั้งนั้นไปจากจิตดวงเดียวผู้รู้ดวงเดียวเนี่ย จ่อตาม ตามต้นเจ้าตัวนี้ให้หนักเข้า นี่แหละ นี่แหละตัวตัวจำเลย ตัวเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงตัวนี้แหละ ตัวนี้ไม่ใช่อะไร ที่อื่นแล้วก็ว่าไป แต่ตัวนี้แหละตัวเจ้ากรรมนายเวรตัวจริงเลยแหละ ย้อนมาอ้าวเจอเราเอง ย้อนมาอ้าวเจอเราเอง เราจะได้สำรวมระมัดระวัง